ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน ID บากิ V2 นะวันนี้ก็จะมาเปิดตู้กาชาใหม่นะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าตัวเนี้ย จะว่าไงดีมันไม่สุดอะ ถามว่ามันเก่งไหมมันโอเคมันเก่งแหละ แต่คือมันไม่สุดนะครับ คือมันกักอะ แร่ก็เยอะนะถามว่าแร่เยอะไหมเยอะนะ คือมันไม่สุดอะ ถ้าผมพูดนะ ยังไงผมว่ามี buff หน้าป้อมอยู่แล้วแหละไอ้ skill กางเขนเนี่ย buff หน้าป้อมอยู่แล้ว ไอ้ skill เนี้ยถามว่าโอเคไหมโอเค ผมโอเคเลย แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะใน meta ใหม่ๆอ่ะผมจะชอบ ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างเงี้ย ผมจะแนะนำว่าให้เป็นแบบสร้าง barrier ฟื้นพลังชีวิตใช่ไหมแล้วก็มีแบบพวกต้าน skill หรือหลบ skill อย่างเงี้ย หรือยกเลิกทักษะด้านลบอะไรอย่างเงี้ย ผมจะชอบนะ แต่ผมว่าสร้างเกราะเลือดอย่างเงี้ย มันว่าผมว่า ตัวอื่นๆมันทำได้เยอะแล้วอะสร้างเกราะเลือดนะ ตัวไหนๆแทบทุกตัวเลยอะแบบว่า ตัวแบบ เก่าๆอย่างเงี้ยบอสจระเข้อย่างเงี้ยมันก็ทำได้ไง คือ ไอ้เพิ่มพลังชีวิตเนี่ยส่วนตัวผมมองว่า ไปเพิ่มตัวอื่นเอาก็ได้ แต่ผมอยากให้เปลี่ยนเป็นแบบว่า พวกแบบต้าน skill หลบ skill หรืออะไรพวกนั้นน่ะ มันจะแบบเฟี้ยวกว่า แล้ว skill แรกก็ไม่มี damage นะ ถามว่า skill ดีไหมดีครับ ดีมากเลย เพราะว่า มันมีตัดเลือดนะ ไอ้ขัดขวางฟื้นฟูเนี่ยก็คือตัดเลือดนะ แล้วก็ลดพลังโจมตีผมว่าโอเค ยกเลิกภาวะอมตะด้วยก็คือ โอเคหมด ผมไม่ติดเลย แต่ติดอย่างเดียวคือไม่มี damage skill นะครับ ซึ่งไอ้ skill เนี้ย เป็น skill ใหม่ที่ผมมองว่าว้าวนะ เพราะว่า แค่เลือดต่ำกว่า 50 อ่ะ มันได้อะไรเยอะมากเลยนะ เลือดต่ำกว่า 50 ซึ่งสมมติว่าเราต่ำกว่า 50 อ่ะ เราจะอมตะ 3 วิ แล้วไม่พอเนี่ยคือมันสามารถถ้าลองคิดสภาพอะเพื่อนเราฮิวได้เนาะ แล้วตัวมันเองก็ฮิวได้นะครับ เนี่ยมีฮิว ซึ่ง ไอความสามารถเนี้ยมันโคตรจะโกงนะ โกงมาก โคตรโกง นะ เพราะว่า ไอ มันไม่จำเป็นต้องตายไง มันแค่เลือดต่ำกว่า 50 ปั๊บ มันติดเลย แต่ว่าติดได้แค่ครั้งเดียวนะ แล้วเวลาติดเนี่ยมันให้ความเร็วโจมตี ให้พลังโจมตีเนี่ย เยอะมากเลยนะ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1,000% นะครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีบวก 100% อย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ติดสถานะอะไรเลยนะ เป็นเวลา 10 วิอ่ะ คิดดูดิ แล้วคือตัวมันตายยากอยู่แล้วด้วยนะครับ ตัวเนี้ย คือผมอ่านแล้วผมรู้เลยว่าตายยากแน่นอนนะครับ ถึกแน่นอน ถึกแบบเป็นวัวตายควายล้มเลย ผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็พวกไอ้ stun อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ติดเป็นเวลา3วินะ แต่ว่า เดี๋ยวนะ ผลลัพธ์ จะไม่ได้รับผลลัพธ์ของสถานะผิดปกติเป็นเวลา3วิ แล้วก็จะไม่กระเด็น หรือถูกชะงักเป็นเวลา10วิโอ้โห โคตรแก้ทางสล็อตเลยนะเอาจริงๆอ่ะ คือสล็อต stun ไม่ได้นะ สล็อต stun 12แต่ว่าอันนี้มันชะงักตั้งชะงัก10วิ ก็ผมว่าแก้ทางสล็อตมากเลย ในความสามารถนี้นะบ้าระห่ำเนี่ย สล็อตมันชะงักไง แล้วก็อีกหลายๆตัวเลยที่มันชะงักได้นะ ผมว่าไอ้ความสามารถเนี้ยมันโกงมากนะ แต่เสียดายมันมี damage อะถ้าสมมติมี damage skill ลองคิดสภาพดิ ถ้าสมมติเพิ่มพลังโจมตี 1000% แล้วมันมี damage ตรงเนี้ยสมมติคิดสภาพ damage สักผมว่าสัก3,000 ก็ได้แล้วลองติดความสามารถนี้ดูดิ โคตรโกงเลยนะผมให้เลยแบบว่า โกงที่สุดอีกตัวหนึ่งเลยอะผมให้เลย คือจะกลายเป็นไอ้ top tier อีกอันหนึ่งเลยอีกตัวหนึ่งเลยสมมติใช่ไหม tier ที่ผมให้อ่ะคือผมจะให้5ตัวละครก็คือ ตอนนี้จะมี โคนี่บินเนาะ ไอ้บินดุแล้วก็มีสล็อตมีบาวด็อกแล้วก็มีบอสใช่ไหมไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่5คือ KSM มันจะเข้าเป็น tier SS 16S ของผมเลยแต่ว่า มันติดอย่างเดียวที่ไม่มี damage skill ถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งครับแต่ว่าผมว่ามันอาจจะยังไม่ถึง 16S แต่ว่าแค่นี้ผมว่าแค่ ความสามารถแค่3เขาเรียกว่าไงไอ้4อย่าง skill 4อย่างเนี่ยคือผมมองว่าก็ โกงแล้วโกงมากนะแต่ว่า มันยังกักอยู่มันยังไม่สุดเท่ากับพวกแบบ 16S นะ 16S เนี่ยมันเกินไปนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็ เก่งนะ แต่แค่ มันผมคิดว่ามันน่าจะ ได้มากกว่านี้หรือเปล่านะครับ ถ้ามันมี damage skill แล้วก็ปรับนิดหน่อยโอ้โห สุดกว่านี้อีกนะครับเอาจริงแค่นี้ก็สุดแล้วแหละ เฮ้ย ออกไหมเดี๋ยวเรามาดู100ตัวว่าจะออกไหม โอ้ ผมว่าไม่ออกแน่เลย โหนี่ก็เก็บนานอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเปิดไอดีบากิอีก ไอดีบากิก็อยากได้นะ เอามารีวิวด้วยนะครับกบก็พร้อมด้วย ก็น่าจะทำแม็กกัน โอ้โหเกลือมากเลยเดี๋ยวทุกคน แต่ผมยังไม่ได้ไปอ่าน skill ของดารุมะเลย อันนี้เพิ่มโอกาสนะเนี่ย โอ้โหดูดีมันออกวน loop จัดเลยเฮ้ยออกแล้วสวย ไม่ออกง่ายเนี่ยทำเป็นเล่น โอ้โหทำให้ดีรอผมอยากเปิดเลยอ่ะ ออกโคตรง่ายอ่ะ นี่ผมใช้คำว่าออกโคตรง่าย โอ้ เดี๋ยวผมต้องไปโยกเกียร์เดี๋ยวผมขออนุญาตดูกบไฮเปอร์หน่อยสิ ลีโอนาอยู่ไหน เดี๋ยวถ้างั้นก็เดี๋ยวนะ โอ้ย14อ่ะ นี่ทำแม็กไม่ได้เดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวตอบตอนที่ผมแบบว่าทำเคสเซมเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะได้เปิดดีอื่นก่อนด้วยเดี๋ยวมาต่อกันนะครับ แล้วก็มาต่อกันนะทุกคนผมได้ไปโยกเกียร์ใส่บอลละไม่ใช่เคสเต็มละเนี่ยนี่ผมบอกเลยเกียร์ฟรี ค้อนรองเท้าเรียวนาดแล้วก็กระเป๋าเนี่ยแค่นี้เลย ถอดสมองใส่อ่ะไม่ต้องคิดเยอะ ผมเอาตัวไหนเอาดี ไป เป็นล่านี้เลย ดีเงินนะสภาพ ไม่ค่อยได้ไต่นะไอดีเนี่ย พอไปดูแลที่อื่นๆเยอะมันก็เลยไม่ค่อยได้ไต่นะ โอเค โหไม่ต้องสลับแบบ จริงจังก็ได้เนี่ย อย่างนี้ยากเลย แพ้ยากเลยผมใช้ทีมเดียวก็อยู่แล้วมั้งเนี่ย ดูดิผมว่าผมใช้ทีเดียวก็อยู่แล้วเนี่ย เรียบร้อย ผมรู้ละ นอกจากตัว5ดาวที่ผมเห็นน่ะ ก็คือลีกนี่แหละ <laughs> KSM ล่าสุด <laughs> โหดูดิมันง่ายไป อย่างเงี้ย เดี๋ยวขอคิดก่อนไอดีนี้จะหากบม่วงยังไง เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะใกล้แล้วแหละ ใกล้ถึง มี14ตัวปะ น่าจะใกล้แล้ว โอ้โห ดูดิ ไหวเดอร์ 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 เอาดีๆเด้อ โอ้โห แต่ละทีมผมแม็กแทบทั้งตี้ ก็คือพอผมหยิบลีล่างๆใช่ไหมก็ไม่ค่อยมีคนมาตี ก็เลยไม่ขึ้นเลย มันก็เลยอยู่แถวเนี้ย เพราะว่าส่วนใหญ่ไปเล่นไอดีอื่นๆไง มันก็เลยไม่มีเวลามาได้เล่นนะ หรือว่าสูตรคือไม่ต้องเล่นนะ ไม่ค่อยเล่น สูตรก็เลยจะดวงดี ไอดีที่ผมเล่นประจำนี่คือแทบไม่ออกเลยนะ อย่างไอดีแบบไอดีใหม่อย่างเงี้ย โอ้โห 300ตัวก็อีก 1,500 ยังตาตรึง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะ ซึมก็ไม่ได้ช่วยทำอะไรให้มันดีขึ้น เราก็ต้องเปิดต่อไป ถอดสมองไว้อย่าไปคิดเยอะ แล้วมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด เรียบร้อย โอ้ยหน้าตายหมดเลยเนี่ย ไว้ก่อนแล้วขี้เกียจอยู่ เดี๋ยวค่อยมาไต่นอกรอบแล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอทำบอสแล้วให้ทำ KSM แล้วค่อยรีวิวเต็มๆดีกว่า ไอ้ทีนี้เดี๋ยวทำ KSM ผมว่าน่าจะแม็กแหละ ไม่น่านาน โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนใครที่ชอบฝากกดไลค์นะครับไปแล้วสวัสดีครับ